สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety นะครับ เอ่อเพื่อนๆครับขออภัยที่หายไปหลายวัน เนื่องจากว่าไข้หวัดโจมตีนะครับ ก็เลยทำให้แบบไม่สามารถที่จะบันทึกเสียงได้นะครับ เสียงเป็นเป็ดมากตอนนี้ก็ยังไม่หายนะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อเป็นหวัดลงคอนะครับ ก็คือมีอาการไอเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ แต่ก็พยายามทานยาทันการพอดีนะครับ ก็เลยไม่เป็นอาการหนักมากๆนะครับ ปีนึงจะเป็นสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เนื่องจากว่าต้องพักรักษาตัวพยายามกินยา แล้วก็ไม่สามารถที่จะบันทึกเสียงได้จริงๆนะ วันนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยพยายามที่จะมาบันทึกเสียงให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับทราบกันนะครับ เรื่องราวที่ได้ไปเจอมาวันนี้เพื่อนๆนะครับ พอเปิดปุ๊บ ก็ผมเพิ่งได้ใส่ปั๊บเลยนะครับ เนื่องจากว่าไปเห็นคลิปของปรมาจารย์ชานกิมซอนนะฮะ ที่เขาได้ออกมาเปิดเผยในส่วนของเคล็ดลับในการที่จะทำให้นักแข้งนั้นเป็นนักแข้งเหล็กนะครับ เพื่อที่จะทำให้นักแข้งของมวยไทยนั้นไม่สามารถที่จะเจาะนักแข้งของทางมวยเขมรหรือว่ากุนขแมร์ได้ แล้วก็ทำให้นักแข้งของเขาเองนั้นนะครับ ก็คือนักชกของเขาเองนั้นสามารถทนทานนะครับ ไม่ให้หักได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสักครู่เดียวครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับผมว่าท่านปรมาจารย์ชาญกิมซอนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าไปโรงพยาบาลนะครับรักษาตัวที่ประเทศไทยเนื่องจากอาการอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าข่าวก็ไม่ได้ให้รายละเอียดมากมายรู้แต่ว่าป่วยนะครับเหมือนจะกระทันหันด้วยแหละนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะกลับมาสอนมวยให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ตามค่ายต่างๆนะแล้วก็ได้เปิดเคล็ดลับใหม่นะครับสำหรับนักมวยเขมรเองนั่นก็คือการทำอย่างไรไม่ให้แข้งหักนั่นเองนะครับอันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆได้ไปดูไปชมมันก่อนนะว่าที่ไปที่มาของการที่เขาทำให้แข้งนั้นไม่หักมีสูตรอย่างไรนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าสูตรลับกันขาหักนะครับก็คือทำให้ขาไม่หักนั่นเองจากแคปชั่นคนที่โพสต์ใน Amazing World Culture Club นะครับได้บอกไว้ว่าเคล็ดลับจากปรมาจารย์ลวงโลกเสริมกระดูกให้แข็งแกร่งรับรองหักทุกรายยิ่งไอ้เชิงลาวัยที่เพิ่งหักมาสดๆร้อนๆเนี่ยเขมรขานรับอาจารย์อย่าเปิดเผยเดี๋ยวเสียมเลียนแบบเออกูจะบ้าบ้านกูก็ใช้กับไก่ถ้าแพ้ก็ต้มแซ่บเลยนะครับเออ อันนี้เดี๋ยวสูตรเป็นอย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆไปดูคลิปกันก่อนนะครับ แล้วก็ดูทั้งอาจารย์ปรมาจารย์ ชานกิมซอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่มาใช้สูตรแข้งเหล็กนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ
ឥឡូវដល់វគ្គដំស្លឹកគ្រៃបាទលោកគ្រូតាកម្មាមាសលោកគ្រូបាននៅក្បែរនឹងស្រាប់លោកគ្រូសូមជួយពន្យល់តិចមិញខ្ញុំឃើញសឿងល្វីគាត់លុញដែកបន្ទាប់មកយកគល់ស្លឹកគ្រៃមកដំអានេះអានេះបានន័យថាម៉េចលោកគ្រូ
យើងអ្នកហាត់វាយស្បាទោសគឺថាមិនខុសមាន់ជល់ទេមាន់ជល់វាប្រើខ្មងប្រើខ្នាយ <coughs> វាមិនមែនប្រើសាច់ទេ
បាទ
ដូច្នេះក្នុងចាស់បុរាណពួកមាន់ជល់ខ្ញុំឃើញខ្ញុំដឹងពីតូចមកណាតែដល់ពេលគេរៀបរាល់ថ្ងៃមិនរៀបជល់ទេព្រឹកព្រឹកឡើងគាត់យកមាន់ហ្នឹងកាន់ចេះ
បាទ
ហើយអាដើមស្លឹកគ្រៃយើងស្លឹកគ្រៃយើងដេកព្រឹកឡើងវាត្រូវសើមណាសើមនេះល្អជួយណាស់
អ
ហើយគេយក គាត់យកមាន់ហ្នឹងយកខ្មងវាជើងវានោះវត្តចុះវត្តឡើងអញ្ចឹងណា
ូ បាទបាទគ្រូ
ដើម្បីឲ្យរឹងខ្មង
អ
ហើយអា ហ្នឹងគឺសក្រីហ្នឹងជាថ្នាំសម្រាប់ឲ្យរឹងមាំមិនតែថ្នាំវាយទេវាមានថ្នាំអីផ្សេងៗតែប៉ុន្តែយើងចង់ចង់និយាយថាយើងអ្នកប្រយុទ្ធណា
ឺ បាទ
អាសក្រីសក្រីបល័យស្រាអំបិល
បាទបាទលោកគ្រូបាទ
អាហ្នឹងសំខាន់ណាស់
អូ អូ
អាហ្នឹងគេ ហៅមិនថ្នាំស្វិតទេថ្នាំខ្លាំងហ្មងណា
ថ្នាំខ្លាំងលោកគ្រូណោះ
បាទព្រោះកាលណា ជើងយើងទាត់គេយើងអត់ឈឺបើគេគេឈឺហើយកាលណា គេអត់ធ្វើដូចយើងអញ្ចឹងគឺគេឈឺហើយ
បាទបាទ បាទបាទ អ
ហើយតែខ្ម ងទល់ខ្មងយើងរួចខ្លួនគេប៉ោងហើយ
ូ បាទបាទបាទ បាទ បាទបាទ
បាទ អញ្ចឹងហើយ បានថាហើយយើងរាល់ថ្ងៃប្រើខ្មងគេហៅបើជប៉ុនគេហៅសាមរ៉ៃណា
បាទបាទលោកគ្រូ
ដាវសាមរ៉ៃឬសូសាមរ៉ៃយើងខ្លាចណា អញ្ចឹងថ្ងៃក្រោយទៅឲ្យឮសូរថាខ្មងផុសខ្មែរហ្នឹងគឺដាវសាមរ៉ៃហ្នឹង
បាទបាទ អ
អា កែងហ្នឹងហើយខ្មងហ្នឹងសាមរ៉ៃ
ូ បាទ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 
អានេះអានេះអាសាមរ៉ៃវែង
បាទ បាទ
អា កែងនេះសាមរ៉ៃខ្លីព្រោះដាវសាមរ៉ៃគេមានមួយគូ
បាទបាទ
អាវែងមួយខ្លីមួយអានេះអាវែង
បាទបាទ
ហើយអានេះអាខ្លី
ហើយមិញយកដៃគោះលោកពើងពើងពើង ពើង
បាទ បាទត្រូវតែអញ្ចឹងគួរឲ្យ វាហើមហើយឲ្យវាចេញឈាមទៀត។
បាទ
อ้าวเป็นยังไงครับสูตรสูตรกันการขาหักนะครับของปรมาจารย์ชานกิมซอนนะครับสงสัยจะไม่รู้เทคนิคของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับที่เป็นในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าจะทำยังไงนะครับที่จะทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงอยู่ได้ตลอดเวลาฟิตเปรี้ยอยู่ได้ตลอดเวลานะครับมันอยู่ที่การฝึกซ้อมอยู่ที่การที่เราบำรุงร่างกายเพราะว่าทางเขมรเองเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่านักมวยเขมรนะครับในช่วงเวลาที่มีการฝึกซ้อมอ่ะเราอาจจะเคยเห็นบ้างว่ามีการฝึกซ้อมที่ดีแต่อาหารการกินนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราไม่รู้เหมือนกันว่าการฝึกซ้อมจริงๆของเขานั้นมีเคล็ดลับในการฝึกซ้อมอย่างไรนะครับแต่อันนึงที่เปิดเผยสูตรออกมาก็คือใช้ตะไคร้ตีหน้าแข้งเนี่ยนะมันคือใช้สูตรต้มข่าไก่เราเนี่ยในการที่จะทำให้ขามันแข็งแรงขึ้นเนี่ยเหรอคือจริงๆแล้วมัน มันเป็นความเชื่อเราก็ไม่อยากดูถูกความเชื่อใครนะครับแต่ว่าถ้าความเชื่อนั้นมันถูกหักล้างด้วยวิทยาศาสตร์หรือไร้สาระมากๆเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเชื่อนะเอาจริงๆแล้วเพราะว่าเราดูแล้วมันไม่เข้ากันเอาซะเลยนะครับชากิมซอนแบบดูกระหยิ่มยิ้มย่องมากว่าสูตรนี้แหละเป็นสูตรเด็ดมากๆและไอ้คนที่ต้องมาถูกตีในแข้งด้วยตะไคร้เนี่ยก็ก็คือเชิงเลอไวนะครับที่โอ้โหสลบสลายมาหลายรอบแล้วก็แขนขาหักมาหลายครั้งเนี่ยก็มาทดลองสูตรนี้นะครับมึงเอาเวลาตรงนี้เนี่ยไปซ้อมในแข้งมึงเยอะๆแล้วก็กินแคลเซียมเยอะๆไม่ดีกว่าหรือยังไงนะเออเราดูแล้วก็รู้สึก ผมว่ามันดูโบราณโบราณคืออ่ะเขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณก็ต้องโบราณโบราณจริงๆนะดูแล้วแบบว่ามันไม่เข้าแก๊ปไม่เข้าท่าเลยนะครับเดี๋ยวไปชกอีกก็คงต้องแพ้อีกแน่นอนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากที่ดูวิดีโอของปรมาจารย์ชานกิมซอนแล้วที่เขาออกมาเปิดเผยสูตรขาแข็งแกร่งขาเหล็กนะครับเพื่อที่จะโดนเตะแล้วไม่หักหรือว่าไปเตะใครแล้วไม่หักบ้างนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนั้นส่งแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ที่ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเอาละสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมอาจจะพูดรัวๆไปนิดนึงนะเนื่องจากว่าห่างไปหลายวันนะครับก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางขออภัยเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่ป่วยอยู่ขอให้หายไวๆนะครับกินอยู่กินยาพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ถ้าเป็นอาการหนักก็ไปหาหมอด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ